แบงค์กับเจสสิก้าคู่รักที่เพิ่งคบกันได้ไม่นานทั้งคู่อยู่ระหว่างรอรถไฟเพื่อกลับบ้านหลังจากที่ไปเที่ยวกันอย่างสนุกสนานมาทั้งวัน ทั้งคู่คุยกันเพลินจนรถไฟมาถึงเพราะเป็นรถไฟเที่ยวสุดท้ายเลยมีคนอยู่ไม่เยอะเท่าไหร่ พอเข้ามาในรถไฟเจสสิก้าก็ถามแบงค์ว่าได้กลิ่นอะไรแปลกๆไหมแต่แบงค์ก็คิดว่าเป็นกลิ่นรถไฟใต้ดินปกติและยังแซวกลับว่าคงไม่ใช่กลิ่นปากของเธอหรอกนะ และทั้งคู่ก็หัวเราะกันสนุกสนานโดยไม่สนใจคนรอบข้าง ในตอนนั้นเองที่ภายในรถไฟค่อยๆเปลี่ยนไปจากผนังโลหะค่อยๆเปลี่ยนเป็นเหมือนกับอวัยวะภายในของสิ่งมีชีวิต มีหยดน้ำกรดหยดลงมาจากด้านบนพอโดนคนก็ทำให้ผิวหนังของคนละลายจนเกิดควันและส่งเสียงน่าสยดสยองออกมา เจสสิก้าที่เพิ่งรู้สึกตัวก็ตกใจหันไปหาแบงค์เพื่อขอความช่วยเหลือแต่ปรากฏว่าเขาในตอนนี้ก็ถูกน้ำกรดรถกำลังละลายอย่างช้าๆสีหน้าที่บูดเบี้ยวเจ็บปวดพยายามร้องให้ช่วยแล้วสุดท้ายทั้งคู่ก็ถูกน้ำกรดละลายจนหายไปจนหมดพร้อมๆกับคนอื่นในรถไฟ ทิมชายหนุ่มท่าทางเซ่อๆกำลังนั่งดูข่าวคนที่หายตัวไปที่รถไฟใต้ดินที่กำลังเป็นข่าวดังในช่วงนี้ เป็นปริศนาที่ยังไม่มีใครคลี่คลายได้ ทิมเองก็เป็นนักสืบที่กำลังไล่ตามปริศนาเรื่องนี้อยู่แต่ว่าเบาะแสหรือหลักฐานที่มีมันน้อยเหลือเกินจนทำให้ผู้คนหวาดกลัวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างมาก ทิมได้นัดโกสสายข่าวตัวแสบที่คอยขายเบาะแสให้เขาหลายครั้งโดยครั้งนี้โกสบอกว่าเป็นข่าวเด็ดและเรียกราคาที่สูงกว่าปกติ ทิมกับโกสเจรจากันอยู่นานกว่าจะได้ข้อตกลงที่ลงตัวซึ่งทิมก็ย้ำว่าถ้าข่าวของโกสไม่เด็ดจริงจะต้องโดนไม่ใช่น้อย แต่ข้อมูลที่โกสให้ทิมมานั้นก็สมราคาคุยเพราะมันเป็นไฟล์วิดีโอจากกล้องวงจรปิดของรถไฟใต้ดินที่บันทึกภาพบางสิ่งที่น่าตกใจถึงภาพในไฟล์วิดีโอจะไม่ค่อยชัดแต่ก็มองเห็นชัดได้ว่าสิ่งที่อยู่ในภาพคือตัวประหลาดสีแดงที่มีขนาดพอๆกับขบวนรถไฟกำลังเคลื่อนที่อยู่บนรางดูน่าขยะแขยง
เหมือนหนอนไหม มีมีตาหลายตาด้วย รถรถปีศาจรถไฟจอมเขมือบครับยาย
ทิมไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่เห็นแต่ก็รู้ว่าที่เห็นไม่ใช่ของปลอมดูเหมือนเรื่องนี้จะผิดปกติกว่าที่คิดไว้ ทิมกลับมาที่ห้องเพื่อรวบรวมข้อมูลที่ได้มาถึงไฟล์วิดีโอที่ได้มาจะมีภาพของตัวประหลาดในทางรถไฟใต้ดินแต่ก็ใช่ว่าจะเอาไปเชื่อมโยงหรือต่อยอดไปสู่อะไรได้ เขาได้ย้อนกลับมาดูข้อมูลจากข่าวที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์คนหายตัวไปที่รวบรวมมา แล้วทิมก็สังเกตเห็นว่าในรูปฝูงชนในภาพข่าวจะมีภาพของชายคนหนึ่งติดอยู่ด้วยเสมอ ทิมคิดว่าในที่สุดเขาก็สามารถจับเบาะแสอะไรบางอย่างได้ ทิมสืบจนรู้ว่าชายที่อยู่ในรูปมีชื่อว่าเบน เขาจึงได้ไปหาเบนตามที่อยู่ที่สืบมาได้ แต่กลับไม่เจอใครที่นั่นเลย เหมือนกับว่าไม่มีคนอยู่มานาน ทิมได้สอบถามเพื่อนบ้านก็ได้รู้ว่าเบนได้ย้ายออกไปนานแล้วเขาเป็นคนแก่ที่ไม่มีงานทำและยังชอบทำตัวลึกลับไม่ค่อยสุงสิงกับใครก็เลยไม่รู้ว่าย้ายไปอยู่ที่ไหน ทิมต้องกลับบ้านด้วยความผิดหวังที่ไม่สามารถหาเบาะแสของเบนต่อได้ ระหว่างทางกลับบ้านเขาจึงมาที่ทางรถไฟใต้ดินเผื่อว่าจะได้เจอกับอะไร ซึ่งก็ไม่ผิดหวังด้วยความโชคดีทิมได้เห็นเบนเข้าโดยบังเอิญจึงได้แอบเดินตามไป ทิมเดินตามเบนเข้าไปในขบวนรถไฟเมื่อได้จังหวะก็เข้าไปหาเบนแล้วสอบถามในทันที เบนมีท่าทางตกใจกลัวและไม่กล้าพูดอะไรในตอนแรกแต่พอทิมพยายามพูดอ้อนวอนเขาจึงเริ่มพูดออกมา เบนเล่าว่าตอนหนุ่มๆเขาเคยทำงานเป็นนายสถานีรถไฟใต้ดินซึ่งเป็นอาชีพที่เขาใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กจึงตั้งใจทำงานมาก วันหนึ่งระหว่างที่เบนกำลังจะเลิกกะเขาสังเกตเห็นเหมือนมีหนอนสีแดงอยู่ที่รางรถไฟเขาเห็นว่ามันยังมีชีวิตอยู่เลยเข้าไปดู
มามามามีหนอนสีแดงครับ
แล้วเบนก็เก็บหนอนตัวนั้นมาเลี้ยงด้วยความที่เขาเคยเลี้ยงพวกแมลงมาตั้งแต่เด็กแต่ไม่เคยเห็นหนอนสีแดงมาก่อนเลยสนใจ
เห็นแล้วเลย
เมื่อเบนเริ่มเลี้ยงหนอนสีแดงก็พบว่ามันมีพฤติกรรมที่น่าสนใจเหมือนกับว่ามันเข้าใจและสามารถทำตามสิ่งที่เขาพูดได้ เบนจึงได้ตั้งชื่อมันว่าพีทซึ่งริชาร์ดที่เป็นเพื่อนร่วมงานก็สนใจและชอบมันมากเหมือนกัน แต่อยู่มาวันหนึ่งพีทก็หายไปจากกล่องที่เลี้ยงทำให้เบนกังวลใจมากหลังจากนั้นก็มีข่าวที่คนจรจัดที่แอบเข้ามานอนในสถานีหายตัวไปอย่างเป็นปริศนา พร้อมกับริชาร์ดที่หายตัวไปไม่มาทำงานหลายวัน จนวันหนึ่งริชาร์ดก็โผล่มาระหว่างที่เบนกำลังทำงานอยู่แต่มีท่าทางประหลาดระหว่างที่คุยกันอยู่ๆก็มีดวงตาผุดขึ้นมาบนหน้าของริชาร์ดอย่างน่าประหลาด แล้วทันใดริชาร์ดก็มีอาการบ้าคลั่งอาละวาดทำลายข้าวของและวิ่งหายไปในทางรถไฟและไม่กลับมาอีกเลย จนวันนี้เบนก็ยังจำเสียงร้องโหยหวนของริชาร์ดในวันนั้นได้เป็นอย่างดีและหลังจากนั้นก็เริ่มมีข่าวคนที่ขึ้นรถไฟใต้ดินแล้วหายตัวไป ว่ากันว่าคนที่หายตัวไปนั้นพอขึ้นรถไฟขบวนหนึ่งโดยที่รถไฟขบวนนั้นเป็นขบวนปริศนาที่ไม่อยู่ในตารางเวลาแต่คนที่ไม่ได้สังเกตแล้วขึ้นไปจะไม่ได้กลับมาอีกตลอดกาล คืนหนึ่งในระหว่างที่เบนกำลังตรวจความเรียบร้อยในรถรอบสุดท้ายเขาก็รู้สึกได้ว่ามีรถไฟแล่นมาทั้งๆที่ไม่ควรจะมีรถไฟวิ่งในเวลานั้น เบนได้แอบดูก็มองเห็นหนอนยักษ์สีแดงโผล่ออกมาจากอุโมงค์รถไฟใต้ดิน ด้านข้างของมันเต็มไปด้วยดวงตาเล็กใหญ่มากมายดูหลอกหลอนที่ด้านหน้าเป็นปากที่อ้ากว้างเหมือนจะเขมือบทุกอย่างที่ขวางหน้า
ปีศาจรถไฟจอมเขมือบ
เบนมองเข้าไปในปากนั้นก็มองเห็นร่างที่เหมือนกับคนกำลังยืนกางแขนอยู่บนลิ้นของมันและเขาก็ต้องตกใจกลัวเพราะร่างนั้นคือริชาร์ดที่ทำหน้าหวาดกลัวสุดชีวิต ด้วยความกลัวเบนจึงได้แอบหลบอยู่หลังเสารอให้หนอนยักษ์สีแดงนั้นเคลื่อนที่ผ่านไปด้วยตัวที่สั่นกลัวหลังจากนั้นก็ไม่มีข่าวเรื่องคนหายตัวไปที่ทางรถไฟใต้ดินอีกเลย แต่หลังจากที่ผ่านไปหลายปีเรื่องคนหายตัวไปก็ได้กลับมาอีกครั้งและในตอนนี้ในขณะที่ทิมกับเบนกำลังนั่งคุยกันอยู่บรรยากาศในรถไฟก็เริ่มเปลี่ยนไป ผนังรอบๆเริ่มส่งกลิ่นเหม็นเน่าออกมาและเปลี่ยนสภาพเป็นเนื้อหนังเละๆเหมือนอวัยวะภายใน ทั้งสองคนและผู้โดยสารคนอื่นเริ่มแสดงอาการตกใจ เบนตะโกนบอกให้ทิมพาคนอื่นๆไปที่ท้ายขบวนแล้วบอกว่ารถไฟขบวนนี้จริงๆก็คือหนอนรถไฟหนอนยักษ์ที่สามารถเปลี่ยนร่างตัวเองให้เป็นเหมือนกับรถไฟจริงๆไม่ว่าจะภายนอกหรือภายในเพื่อหลอกล่อมนุษย์ให้มาเป็นอาหาร แล้วเบนก็รีบวิ่งไปที่หัวขบวนส่วนทิมที่ได้สติจึงรีบบอกให้คนอื่นๆหนีไปที่ท้ายขบวนตามที่ทิมบอก ยิ่งเบนเข้าใกล้หัวขบวน สภาพภายในรถไฟก็ยิ่งห่างไกลจากความเป็นเครื่องจักร สภาพของมันยิ่งเหมือนกับอวัยวะภายในที่ทั้งเละและเต็มไปด้วยเมือกที่ส่งกลิ่นเหม็น เบนรู้อยู่ตั้งแต่แรกแล้วว่ารถไฟขบวนนี้คือหนอนรถไฟ เพราะเขาเฝ้าจับตามองมาโดยตลอด เบนตั้งใจจะจบเรื่องนี้เพราะไม่อยากให้มีคนตายไปมากกว่านี้ แล้วเบนก็มาถึงหัวขบวนที่เป็นปากของหนอนรถไฟที่อาอยู่ ร่างที่กางแขนอยู่ที่เคยเป็นร่างของริชาร์ดตอนนี้ไม่เหลือเขาเดิมอีกแล้ว เป็นเหมือนก้อนเนื้อเละเทะที่น่าสะพรึงกลัว เบนเปิดเสื้อออกเผยให้เห็นถึงแท่งระเบิดจำนวนมากที่พันอยู่รอบตัว เขาตั้งใจว่าจะระเบิดฆ่าตัวตายไปพร้อมกับหนอนยักษ์สีแดงตัวนี้ แล้วเบนก็กดจุดชนวนระเบิดในทันที
อืม
แรงระเบิดนั้นได้ฆ่าเจ้าหนอนรถไฟยักษ์ไปพร้อมกับเบน ร่างของมันนอนแน่นิ่งอยู่ที่บนรางรถไฟโดยที่ยังคืนร่างไม่หมด ส่วนที่เป็นเนื้อหนังถูกระเบิดกระจุยจนเละเทะ ส่วนด้านท้ายขบวนยังคงมีสภาพเป็นตัวรถไฟทำให้ทิมกับคนที่หนีไปที่นั่นยังปลอดภัยอยู่
ระเบิดกระจุยเลย
แต่หลังจากที่ทั้งหมดหนีออกมาจากขบวนรถไฟได้ไม่นาน ร่างของเจ้าหนอนรถไฟก็เน่าสลายไปอย่างรวดเร็ว ทำให้ไม่เหลือหลักฐานที่จะหาคำตอบได้ว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ มีเพียงทิมเพียงคนเดียวที่ได้รู้เรื่องทั้งหมดจากคำบอกเล่าของเบนและหน้าตาของมันว่าเป็นอย่างไร แต่ทิมก็รู้ดีว่าเขาไม่มีหลักฐานแม้แต่ชิ้นเดียว และถึงจะเอาไปเล่าให้ใครฟังก็คงไม่มีใครเชื่อ นอกเสียจากว่าเจ้าหนอนรถไฟยักษ์นั้นไม่ได้มีเพียงแค่ตัวเดียว